าสบ,บายดีพี่น้องห่างหายไปโดนสองสามวันย้อนว่าติพภาากิจเราพี่น้องเนาะอืมมื้อนี้จะชิพาชิพามาเห็ดมื้อนี้อ่าก้อยซี่นสูตรเบื้องของเราพี่น้องเนาะอ่ะว่าสิบปีเท่าไหร่ติดตามต่อไปเลยอะสักนบัวบัว ก้ออต้นไมาต,ต,ตัวนัะตักเนี่ยอักข้าวตองจะนีพวกหม่าล่ามั้นนะ ังจากนี้เขาซอยซีนเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวต่อไปเ,าเขากลับไปปิ้งต่อเพื่อจะด่าให้มันปิ้งหอมสุกไม่หนึ่งจะได้เอามาซอยต่อมนอันครับพี่น้องหลังจากที่เขาเตรียมซีนเรียบร้อยละซอยเรียบร้อยแล้วเนาะปิ้งต่อไปบ้านนี้อ่อปิ้งมันสุกไข่มักแบบดิบๆสุกๆเนี่ยก็ได้เออ สูตรรับก้อยซีนเมืองคงเป็นปิ้งเดี๋ยวพี่น้องนะปิ้งหรือว่าชีดาดก็ได้ดาดดาดน้ำหมอกกระทะก็ได้ตัวนี้ก้อยซีดสูตรเมืองคงตัวนี้ก้อนชีดถ้าซีดซุปเดี๋ยวเอามาเตรียมผักกันก่อนออหลังจากที่เขาล่างพักมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนะน,นี่ผพักกินกับนีเบ่อไรแลอก กข้าตองเนี่ยแต่ทีนี้พวกปลาเขือเน่ยจิดกับก้อยชิ้งนี่ลดจากห้างแล่นน้ำทางสาวเบสบใส่ซอยหัวปักกรวพไม่น้องซอยพูดดตอนบ่ต้องตอนอ่าบ่าต้องซอยน้อยไายบาต้องซอยแรบหลาย ซอยพอดีพอดีเห็ดจังใดสีใดรถรุ่นใหม่ใหม่มาขี่คือเขาขี่แต่รถหา้หางห้างเคือกโนกันกับเจา้าอายมาจอดไม้กองกุา้าสาวเดียวเห็นก็ัาหลังใส่หลังจากกรารรอคอยสิ้นเนาะ เป็นเวลาสามือสมคืนสี 4, ม 4, ม 4, ม่มือสี่คืนนี่นี่นี่เนี่เอามือกองยามากล้กยามาใกล้ๆนี่เห็นบะนกขึ้นสูงอีกน่อยนึงนี่เห็นว่ากขึ้นอีกยกขึ้นอีกนี่โอ้เขียงอย่าง,น,น,น,งน,น,น้อยน่อยนึงเขียงน้อยน้อยเป็นยังหอนกันลวคร โอ้ยห,นหอนพุ่นใส่วซอ,อยป่านเสียบเลยเอาถือว่าเซ็ตชิ้นเนี่ยเรียบร้อยสู้รถหรือว่าเป็นงวัวเนาะใส่น้อยกับแซบน้อยใส่หลายกับแซบหลายใส่ดอีกน้อย,ยน,นึง Terkhop bye. masih bosai saya sah. แบักเพ็ดอันนี้นะ่ะเอออืมบักเพ็ดที่บบกเพ็ดอีกหน่อยนึงอยู่พี่ใส่ไปก้อนแบกเพ็ด <c> เ <oughs> ขาขั่วนี่นะเขาขาั่วใส่ไปโอ้ก้อยนี้บ่มีข้าขวขั้วดบบเบสเลยก้อยบ่มีข้าขวขาขั้วนี่ dây này bên đây này à, mưa con mấy cái cây mấy con mấy con nè bà, bà, sẽ đây, bà, bà, đây, bà. đi sẽ bắt thua con đấy bà đi đây phải đấy ตามด้วยหอมละบ้นม,มัน ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะจะได้กินกิ้มมบกยังไงกันคำยังไงกิ้มคำยังไงครับ ชุดเท่านั้นมาพี่น้องหลังจากที่เฮ็ดเรียบร้อยมาแล้วเนาะเออได้เวลาซิมได้บาทนี่มาได้กินข้าวน่วกันได้ป่ะนี่ออคำยิ่งใหญ่มาหยกโขวเลยพี่น้องชุดย้อ กินน้ำกันหักกะปิหมึกแดงหมึกเครือผักข้าวตองมมมอหมกเว็ดบดน้อยเลย อืมโอเข้าใจพี่น้องสำหรับทุกการทบทวนะพี่น้อง,นองเนาะอ้าวขอบใจบาย